เคลื่อนไหวออกมาจากน้องสาวผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือนะคะ ก็คือคิมโยจองนะคะ เธอออกมาบอกอย่างนี้ค่ะว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้อีแจมยอง เป็นพวกมี2บุคลิกแล้วก็ตี2หน้า คือด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าพยายามจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ แต่ขณะเดียวกันก็ไปซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอเมริกาค่ะ สำนักข่าว KCNA ทางการเกาหลีเหนือนะคะ รายงานคำพูดของคิมโยจองน้องสาวผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือที่ออกมาโจมตีอีแจมยอง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ว่าไม่ใช่ผู้นำที่จะมาเปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ของประเทศ เกาหลีใต้อาจจะพูดถึงสันติภาพและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นของสองเกาหลี ทั้งที่ลึกๆก็รู้ดีนะคะว่า เป็นไปไม่ได้สิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะพวกเขามีเจตนาแอบแฝง และต้องการจะโยนความรับผิดชอบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ที่ไม่อาจจะฟื้นตัวได้มาทำให้เกาหลีเหนือมาให้ทางเกาหลีเหนือแทน การแสดงความเห็นของน้องสาวผู้นำเกาหลีเหนือมีขึ้นหลังจากที่เกาหลีใต้แล้วก็พันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐเพิ่งจะเปิดฉากซ้อมรบร่วมทางทหารสัปดาห์นี้ เพื่อซ้อมรับมือกับภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือที่เพิ่มขึ้นค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลเกาหลีเหนือก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์การซ้อมรบร่วมของเกาหลีใต้และสหรัฐว่าเป็นการซ้อมรุกรานเกาหลีเหนือ และบ่อยครั้งเกาหลีเหนือก็เลือกที่จะตอบโต้ด้วยการยิงทดสอบอาวุธ อย่างไรก็ตามเกาหลีใต้กับสหรัฐยืนยันนะคะว่าการซ้อมรบเป็นไปเพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้น นับตั้งแต่อีแจมยองเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รัฐบาลของเขาประกาศจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ ซึ่งในทางเทคนิคทั้งสองประเทศยังอยู่ในภาวะสงครามนะคะ และสัปดาห์นี้อีก็เพิ่งจะสั่งคณะรัฐมนตรีเตรียมดำเนินการตามข้อตกลงที่มีอยู่กับเกาหลีเหนืออย่างเป็นขั้นตอน และเกาหลีใต้เพิ่งเริ่มรื้อถอนเครื่องขยายเสียง ที่ส่งเสียงดังต่อต้านเกาหลีเหนือบริเวณแนวชายแดนออกไป ล่าสุดทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกแถลงการตอบโต้ ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะเปิดศักราชใหม่ของการเติบโตไปพร้อมๆกับเกาหลีเหนือ และมาตรการล่าสุดของรัฐบาลก็มุ่งเป้าไปที่การสร้างเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของสองเกาหลี โดยต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คิม จองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ เพิ่งจะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเรือพิฆาตของกองทัพเรือ พร้อมกับประณามการซ้อมรบร่วมของเกาหลีใต้ ว่าแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะยั่วยุให้เกิดสงคราม แล้วก็เรียกร้องให้กองทัพเร่งพัฒนาศักยภาพด้านนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วค่ะ